ก็มีการเสนอมีการพูดกันมาก่อนที่จะเกิดความสูญเสียด้วยซ้ำ แต่ดูเหมือนว่าทั้งสองฝ่าย3ฝ่ายเนี่ยนะเขาก็ไม่พยายามที่จะยอมอะไรต่างทีนี้ทำอย่างไรถึงให้เขาได้มองว่าเอ๊ะเราเสียอะไรมาเยอะแล้วเสียสละกันหน่อยมั้งคือคำว่าถอยกละก้าวจริงก็คือการให้เขาเสียสละบ้างเนี่ย
แต่ต้องเป็นนามธรรม
นี่เรา อ่า
คือบางทีอาจจะต้องพูดเป็นนามธรรมนิดนึงแต่ว่าอย่างว่าแหละก็คือว่า บรรยากาศตอนนี้มันไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเหมือนกัน
ครับ
พูดอะไรไปก็เดี๋ยวพูดผิดหูหน่อยก็เป็นอีกข้างหนึ่งไปแล้ว
อืม
อะไรแบบนี้ซึ่งมันเป็นความลำบากแม้กระทั่ง คณะกรรมการอาจารย์คณิต
อืม
ที่จะมาดูแลเนี่ยผมก็รู้ว่าท่านก็คงลำบากใจมากนะแต่เสียสละมากเหมือนกันที่มาทำเรื่องนี้
อืม อืม ครับ
นะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่ากระบวนการนี้ มันดูเหมือนว่ามันไม่น่าจะได้ผลเนี่ยนะฮะแล้วก็ไม่น่าจะทำให้เกิดความปรองดองได้เพราะว่าไอ้กลไกไอ้สภาพสังคมมันยังไม่พร้อมที่จะปรองดองกันเนี่ย เราจะทำอย่างไรในความคิดเห็นของคุณของพี่ดีเองมองว่ามันควรจะต้องเริ่มตั้งจุดไหนดีถึงจะไอ้ความว่าปรองดองโดยธรรมชาติของมันเองเนี่ยมันต้องเริ่มยังไงฮะโอเคให้อภัยกันอะไรกันนี่ก็เป็นธรรมชาติไหมฮะ
บอกอย่างที่บอกไงบอกให้เขาให้อภัยกันนะบอกไม่ได้เขาต้องให้อภัยกันเอง
อืม อืม
ประเด็นคืออาจจะไม่ต้องให้อภัยก็ได้แต่อยู่นิ่งๆโดยที่ยังไม่ต้องไป
อืม
ทำลายทำร้ายกันด้วยไม่ว่าจะท่าที
อืม
วาจา หรืออะไรก็แล้วแต่ทำให้บรรยากาศมันไม่คลายอ่ะ
อืม
ก็ยังแบบ มึงทีกูทีอยู่อ่ะ
อืม
ซึ่งถ้ายังไม่ทำตรงนี้ได้เนี่ยปลองดองจะเป็นแผนที่ดีอยู่
ครับ
นะฮะวิธีการรถแมพในการจะปลองดองกันว่ากันไปจะเลือกตั้งเท่านั้นเท่านี้เท่านั้นนี่ โอเคก็เจรจากันไป
ครับ
แต่บรรยากาศรอบข้างอย่ายั่วยุกันถ้ายั่วยุกันก็
อืม
ที่สำคัญคือมันไม่ได้เป็นเฉพาะตัวแกนตัวหลัก
อืม
ตัวนำ กองเชียร์นี่แหละเป็นตัวทำให้เกิดความรุนแรงมาก
อืม ครับ
ถ้าห้ามกองเชียร์ไม่ได้เนี่ย
อืม
มันลำบาก
ครับ ครับ
นะฮะต้องทำยังไงให้ต้องช่วยกันหันกลับไปหากองเชียร์ว่าเอาละเราจะกำลังปลองดองกันแล้วนะถ้าคุณไม่ห้ามกองเชียร์หรือคนรอบข้าง อะไรพวกนี้เนี่ย
อืม
มันยาก
ครับ ในเนื้อเพลงขอความสุขกลับคืนมา
คืนกลับมา
คืนกลับมาเนี่ยนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องของรอยยิ้มของคนในสังคมไทยประเทศไทยเป็นเมืองที่มีความเอื้ออาทรมีความรักมีความ เอาใจใส่ดูแล
เป็นอย่างนั้นกันมา
อา ภาพนี้มันดูเหมือนว่า ถูกกล่อนไปเยอะในสังคมเราในปัจจุบันใช่ไหมฮะเราเห็นคนไทยยิ้มกันน้อยลงนะฮะความเอื้ออาทรก็ดูจะน้อยลงนะฮะความ เอื้ออารีอะไรต่างๆมันก็อาจจะในสภาพสังคมเมืองเราอาจจะเห็นแต่ว่าในต่างจังหวัดอาจจะมีอยู่ คิดว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ย ถ้าเราจะบอกว่าเอาสิ่งต่างๆกลับคืนมาเนี่ย มันจะเป็นแค่ความฝันหรือเปล่า
เป็นความฝันก็ยังดี
<chuckles>
คือขอให้ฝันไว้ก่อนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่า
ครับ อืม ครับ
โดยธรรมชาติโดยสายเลือดแล้วคนไทยเป็นแบบนั้นยังไงก็ยังเป็นอยู่เพียงแต่ว่านี้ไอ้นี่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทำให้ยิ้มยาก
อืม อืม
เท่านั้นเองแต่โดยธรรมชาติแล้วพุทธคนไทยเป็นอย่างนี้
โดย ครับครับ
ช่วงนี้อาจจะยิ้มให้กับเฉพาะพวกเดียวกันไปก่อน นะ พอเจอคนละพวกอาจจะไม่ยิ้ม ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ แต่โดยสภาวะแล้วเนี่ยก็ยังเชื่อว่า โดยความเป็นกลางของหลายๆฝ่ายหลายๆบุคคลส่วนใหญ่ ก็ยังอยากมีรอยยิ้มอยู่ที่เขาไม่ยิ้มเพราะว่าไม่ใช่ ขมึงทึงครึ่งเครียดเกลียดใครแต่ว่าเขายิ้มไม่ออกด้วยสถานการณ์ที่มัน
ครับ อืม
ไม่คลี่คลายมันดูร้อนรนสั่น
อือฮึ ครับ
ตลอดเวลา
คิดว่าถึงที่สุดเราจะสามารถ นำสิ่งดีๆในอดีตเนี่ยกลับมา ในสังคม ได้ไหมครับ
คือตอนนี้มันมีจุดบางอย่างที่มันต้องยอมรับว่ามันมีความ บางอย่างแตกมันมีบางอย่างแตกบางอย่างหัก
ครับ
ในบ้านเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วมันก็คงจะไม่เหมือนเดิม
อืม
บางอย่างเหมือนเดิมและบางอย่างจะไม่เหมือนเดิมซึ่งเราก็ต้องคอยดูกันต่อไปว่ามันจะเป็นอะไรบ้างนะ
อือฮึ
ความไว้วางใจกันอะไรมันอาจจะ ลดลงในแต่ละกลุ่ม
ครับ
ประเภท เชื่อใจกันได้หรือระบบที่มันเคยเป็นมามันอาจจะ ถอยหลังไปแต่มันก็เป็นอย่างนี้เองมันก็เปลี่ยนไปตามยุคมันเหมือนสมัยก่อนเรามี
อือฮึ
น้ำอยู่หน้าบ้านให้คนเอากระบวยตักน้ำกินได้เดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีมันก็เป็นตามธรรมชาติ
ครับ ครับ
นะที่มันต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยแล้วก็ตาม ความจริง
อืม
ซึ่งเราต้องยอมรับด้วยนะไม่งั้นโอ้ยต่อไปถึงแม้แต่คนไทยจะไม่มีรอยยิ้มก็ต้องยอมรับว่าก็ไม่ยิ้มก็ไม่ยิ้มคนญี่ปุ่นก็ไม่ยิ้ม
อือฮึ
แต่เขาก็อยู่กันได้มีความสุข
อืม เราควรจะ แน่นอนเราก็ฝันอยากที่จะให้สิ่งดีๆยังคงอยู่แล้วก็ไม่ถูก สัตว์กัดกร่อนด้วยไอ้ปัญหาสังคมหรือความขัดแย้งแตกแยก
อ่าฮะ ครับ
เราจะทำอย่างไรครับที่จะให้สิ่งดีๆที่มันเคยมีอยู่ในอดีตของสังคมไทยเนี่ยทั้งรอยยิ้มทั้งการเอื้ออาทรทั้งการเอาใจใส่ดูแลทั้งการเป็นมิตรทั้งการมีความเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะสร้างสังคมอย่างไรถ้าเราจะปฏิรูปไปสู่เป้าหมายตรงนั้นครับ
ทำจากตัวเองก่อนไม่รู้ทำไงนี่
อืม ครับ
ต้องทำกับตัวเองก่อนทำกับเพื่อนก่อน
อืม
ต้องทำกับคนใกล้ชิดก่อนต้อง พยายามทำให้ตัวเองเป็นตัวอย่างก่อน
อืม
ถ้าคุณไม่ทำตัวเองเป็นตัวอย่างก่อนคุณขอจากใครไม่ได้
ครับ
มันเหมือนกับที่เขาบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ยิ้มก่อนเนี่ยคนอื่นเขาก็ไม่ยิ้มตอบ
ใช่ครับ
เพราะนั้นบางทีเราก็ต้องยิ้มก่อน
อืม
หรือเราขอโทษก่อนก็ได้วะ
อืม
ขอโทษก่อนขอโทษ
อืม
ขอโทษก็จากขอโทษเหรอ โอเค
อืม
แค่นี้เองความจริงมันง่ายๆนะ
ครับ
มันเหมือนเราขับรถในซอยปาดหน้ากันนิดนึง อีกฝ่ายนึงจะชักปืนแล้วอีกฝ่ายนึงขอโทษกับพี่
อืมใช่
อันนั้นก็อ๋อโอเค
อืม
โอเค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 เอาไปเป็นไรน้องเอ้ยเผลอๆ จอดรถทีเดียวกันกินเหล้ากันต่อ
ครับ
คือนี่มันเป็นแค่นี้จริงๆบางเรื่องเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมาก
แต่ว่าสังคมไทย
เมื่อเทียบกับ
ยากจังเลยในการที่จะขอโทษหรือว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ขอโทษก่อนอะไรเงี้ย
ใน หลายๆสังคมแต่ละที่แต่ละประเภทเนี่ย บางที่เขาก็ขอโทษกันง่าย
อืม
พูดรู้เรื่องมี ทัศนคติที่ดีมีเจตนาคติที่ดีนะ แต่ สังคมที่มันต้องมีผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง
อืม
ที่มันต้องชนะด้วยถ้าเกิดแพ้แล้วมันเสียผลประโยชน์มากเนี่ย มันขอโทษกันยาก
อืม
สังคมอะไรก็คิดเอาเองแล้วกัน
อืมอืม
สังคมของนักอะไรก็ลองคิดดูกันแล้วกันว่าเป็นอย่างเงี้ย
ครับครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราคงขอสำนึกตรงนี้
อืม
ถ้าเกิดเขาไม่สร้างเนี่ย เขาไม่ทำเนี่ย
อืมครับ
สำนึกตรงนี้เราคงขอเขาไม่ได้
เราพูดถึงเรื่องการปฏิรูปประเทศแล้วก็เราให้สังคม องค์กรต่างๆภาคส่วนต่างๆมีการปฏิรูปเหมือนกันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ ประชาชนเรียกร้องแล้วก็คาดหวังมากก็คือ สิ่งที่สังคมสิ่งที่ อาจจะต้องปฏิรูปสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าผู้มีอำนาจในสังคมนะฮะฝ่ายการเมืองคิดว่าผู้มีอำนาจในสังคมฝ่ายการเมือง จะต้องปฏิรูปตัวเองอย่างไรนับจากนี้ไปครับ
ให้ทราบ เรื่องใหม่
อืม
ที่ มันเปลี่ยนแปลงไปแล้ว
อืม
คือหนึ่ง บัดนี้ ประชาชนคนไทยมีสำนึกทางด้านการเมืองแล้ว ไม่ใช่ตาสีตาสาคือขนาดตาสีตาสาทุกวันนี้ก็มีความเห็นทางด้านการเมืองแล้ว มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่าต่อไปนี้ซื้อเสียงจะยากขึ้น เพราะว่า คนไทยมีสำนึกในทางการเมืองเยอะมากขึ้นคือ
ครับ
พูดง่ายๆว่า มีความรัก มีความชังมีความยึดมั่นแล้วว่าฉันจะชอบ แบบไหน ต่อให้คุณเอาเงินมาซื้อเนี่ยก็อาจจะเอาเงินไว้เฉยๆแล้ว ไถหัวไปแล้วฉันก็ไปลงให้คนอื่น whatever จะเกิดอะไรขึ้นแต่จะเชื่อว่าต่อไปนี้ คนไทยไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนฝ่ายใดก็ตามเนี่ย หลอกยากขึ้น
อืมอืม
ซึ่งนับเป็นนิมิตที่ดีอย่างหนึ่งท่ามกลางความ ร้ายแรงที่ผ่านมา
ครับซึ่งนั่นหมายถึงว่าถ้าผู้มีอำนาจหรือฝ่ายการเมืองเองที่พยายามกุมอำนาจอยู่ไม่พยายามที่จะปฏิรูปตัวเอง
ใช่ต้องยอม
ก็จะมีปัญหาในอนาคตอีก
ต้องหัดยอมบ้างอ่ะต้องหัดยอมบ้างคือถ้าเกิด
อืม
ก็เหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วเวลาเขาแพ้เลือกตั้งเขาก็แพ้เดี๋ยวอีก4 ปีว่ากันใหม่
อืม
อาจจะชนะก็ได้ถ้าเกิดแข่งกันในเกมแล้วดี เขาก็ผลัดกันมาที่อเมริกาเดโมแครตรีพับลิกันผลัดกันขึ้นผลัดกันลงแล้วแต่
อืม ครับ อืม
นโยบายตอนนั้นว่ามันเหมาะสมยังไงกับ ยุคสภาพตอนนั้น เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยถ้า นักการเมืองและผู้หลักผู้ใหญ่ นะ ได้รับรู้ว่าเฮ้ยตรงนี้ จะปกครองอะไรกันดื้อๆไม่ได้แล้วจะปกครองกันแบบ ให้มันราบคาบอย่างเดียวก็คงไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว
ครับ
มัน เพลงออกมาอย่างนี้แล้วเนี่ยจะกวาดเก็บมาแล้วให้มันอยู่ในกรอบอย่างเดิมมันคงยากแล้ว